มีความใจสู้ครับอยากชนะเหมือนกันโอ้ยแม่แต่โดนหมัดนี่หล่นไปแล้ว
ดูครับ สูงยาวครับแขนขายาวเดินเข้าหาก่อนเลยครับ เลียม
เริ่มจะมาสไตล์ยอดวิชาครับแม่จังหวะกระโดดเตะโอ้มีฟันศอก RWS 3 ยก ยกแรกนี่ถ้าไม่เร่ง
ไปครับ ซ้ายมาดึงหลบ
คู่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเล็กน็อกตัวใหญ่แล้วนะครับเดี๋ยวดูคู่นี้ฮะ
ขยับยับซ้ายไว้ครับเตะขวาแม่ยกบังได้พยัก ช็อตนี้นี่เขี่ยล่างครับเสียหลักล้มลง
จับทางได้เหมือนกันนะครับพรานพยัคฆ์แม่
แล้วโอ้ยช็อตนี้เลียมพาเทลครับ เดี๋ยวมาดูครับจังหวะคีบแล้ววนหมุนหมุน
คืนนะครับยกนี้ ว่าดูว่าไปปลายยกเลยโอ้ยนี่แม่โดนก้านคอ
ครับโอ้ยเกือบดึงหลบไม่พ้นครับ เจอเขี่ยล่างครับช็อตนี้ครับ เข่าไปง้างจะเตะเอาครับเตะขวาครับเจอต่อยขึ้น
มีเตะขวาคอยก่อกวนจังหวะนะครับทางด้านพรานพยัคฆ์แม่แต่ว่าลูกเตะล่างแม่เขาพยายามจะซับนี่ครับโอ้คำรามออกมาเนี่ยเห็นได้ชัดครับว่ามีความใจสู้ครับอยากชนะเหมือนกันโอ้ยแม่แต่โดนหมัดนี่หล่นไปแล้วครับ
โอ้แล้วดูครับ ยังไงครับพยายามจะลุกขึ้นมาครับไหวไหมครับโอ้โห จบเลยครับ ดูครับช็อตไหนครับหมัดขวานี่แหละครับโอ้ ขวาก่อนครับแล้วก็ซ้ายตบลงไปครับ
สวยเลยครับชูมือไปที่มุมน้ำเงินครับเรียมพาเทลครับฉายาเอลมาทาดอร์ จากลอน